สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกกันละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวอย่างที่ 1 เลยนะครับ ก็คือเราจะเริ่มเขียนจากเซต A แล้วกันนะครับ ซึ่งเซต A ข้อนี้ก็คือโจทย์บอกว่านะครับ A เป็นเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกก็คือ1 3 5 7 แล้วก็ 9 ตามลำดับนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็ไม่ยากเนาะเราก็เขียนเลยแล้วกันนะครับ A นะครับเป็นเซตก็คือเท่ากับเซตก็คือใส่สัญลักษณ์ ปีกกาเปิดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะนำเอาสมาชิกเขียนลงไปก็คือประกอบไปด้วย 1 3 5 7 แล้วก็ 9 ตามลำดับเลยนะครับ พอเราเขียนสมาชิกครบแล้วเราก็ใส่ปีกกาปิดเข้าไป นี่ก็คือการเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิกให้มีสมาชิกคือ 1 3 5 7 แล้วก็ 9 ตามลำดับนะครับ ต่อไปเรามาดูเซต B ต่อเลยนะครับ เซต B ของเรานะครับ ก็ได้เป็น B ก็จะหมายถึงเซตของอะไรครับตัวนี้ โจทย์บอกว่าเป็นเซตของจำนวนนับนะครับ ต้องเป็นจำนวนนับนะจำนวนนับก็คือเราจะเริ่มนับตัว นับตั้งแต่อะไรครับ เราจะเริ่มนับตั้งแต่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนับก็คือจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเอง ถ้าเรามองตรงนี้นะ โจทย์บอกว่า B เป็นเซตของจำนวนนับนะครับ ที่อยู่ระหว่างคำว่าระหว่างก็หมายถึงอะไรครับ ก็คือหมายถึงว่าเราจะไม่รวมตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคำว่าระหว่าง ระหว่างอะไรครับ ระหว่าง 10 ถึง 20 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็น่าจะเขียนสมาชิกได้ง่ายๆเนาะ จำนวนนับที่อยู่ระหว่าง 10 ถึง 20 ก็คือต้องเริ่มต้นที่ 11 แน่นอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น 12 แล้วก็ 13 14 นะครับ 15 16 17 แล้วก็ 18 19 นะครับ ถามว่า 20 เอาไหมครับ 20 ไม่เอานะครับ เพราะว่าเราต้องการจำนวนที่อยู่ระหว่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่รวม 20 เข้าไปนะครับ ในสมาชิกของเซต เราก็เลยได้เซต B แค่นี้นะครับ ต่อเลยนะ ต่อไปจะเป็นเซต C นะครับ โจทย์บอกว่า C เป็นเซตของจำนวนนับนะครับ เห็นว่าเป็นจำนวนนับก็แสดงว่าเริ่มนับตั้งแต่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ ที่ต้องน้อยกว่า 30 ครับ โจทย์ว่าจะต้องเป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 30 แล้วก็ต้องหารด้วยอะไรครับ หารด้วย 5 ลงตัวเรามาเริ่มเขียนเลยแล้วกันนะครับ จำนวนนับที่น้อยกว่า 30 แล้วก็เริ่มหารด้วย 5 ต้องหารด้วย 5 ลงตัว ตัวแรกที่เราคิดถึงก็คือน่าจะเป็นจำนวนไหนครับ ก็น่าจะเป็น 5 ถูกไหมครับ เป็นจำนวนนับที่เริ่มต้นนะครับ ก็คือ 5 ต้องหารด้วย 5 ลงตัวไง แต่ต้องน้อยกว่า 30 ต่อไปก็จะเป็นอะไรครับ เป็น 10 เป็น 15 เป็น 20 เป็น 25 นะครับ ถามว่า 30 ได้ไหม 30 ก็ไม่ได้เนาะ เพราะโจทย์ต้องการจำนวนนับที่น้อยกว่า 30 แสดงว่าเราจะไม่รวม 30 เข้าไปในสมาชิกของเซต C นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะตอบ C เท่านี้นะครับ ต่อไปเซต D นะครับ โจทย์บอกว่า D เป็นเซตคำตอบของสมการ x กำลัง2ลบ 5x บวก 6 เท่ากับ 0 นะครับ ซึ่งข้อนี้ถ้าเราจะได้สมาชิกของเซต D เราก็ต้องแก้สมการนะครับ หาค่า x ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อนี้เป็นสมการแบบกำลังสองเราก็จะต้องแก้สมการครูขอทดข้างๆให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะได้ว่าจากสมการเนาะ x กำลัง2ลบ 5x บวก 6 นะครับ เท่ากับ 0 เราก็จะทำการแยกตัวประกอบนะครับ ก็จะแยกแบบ2วงเล็บนั่นเองนะครับ ตาม step ที่เราเคยแยกตัวประกอบ ตอนม.3 เนาะนะครับ ก็จะหาค่า x ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องหาจำนวนที่คูณกันได้ 6 นะครับ <coughs> แล้วก็รวมกันได้เท่ากับลบ5ให้ได้มาเติมใส่ ซึ่งแน่นอนนะครับจำนวนที่ใช้ได้ก็ต้องเป็นลบ3กับลบ2นะครับลบ3กับลบ2คูณกันได้ 6 ใช่ไหมครับ คูณกันได้ 6 แล้วก็เมื่อเอามารวมกันก็จะเป็นลบ5เนาะตรงตาม concept ในการแยกตัวประกอบนะครับพอได้แบบนี้เราก็จะนำเอาแต่ละวงเล็บมาเท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ เพราะว่าจะมีความหมายหมายถึงแต่ละวงเล็บคูณกันต้องได้ 0 แล้วก็จะได้ว่า x ลบ3ตัวนี้นะครับ จะต้องเป็น 0 หรืออะไรครับ หรือ x ลบ2ต้องเป็น 0 โอเคไหมเพราะแสดงว่าสมการแรกเราจะได้ว่า x ก็ต้องหมายถึง 3 แน่นอนนะครับ อีกอันนึงก็คือจะได้ว่า x ต้องเท่ากับ 2 โอเคนะ พอเราแก้สมการเสร็จเราก็จะเอาค่าคำตอบที่ได้จากการแก้สมการมาเติมใส่เป็นเซต D นะครับทั้งข้อนี้เราก็จะได้ว่า D ของเรานะครับ ก็จะหมายถึงมีสมาชิกประกอบไปด้วยอะไรนั่นเอง ที่แก้สมการนั้นก็คือ 2 แล้วก็ 3 นั่นเอง โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเซต D ของเรานะครับ ต่อไปเราจะมาดูเซต E ต่อเลยนะครับ เซต E ก็คือบอกว่า E เป็นเซตที่ประกอบด้วยจำนวนเต็ม ที่เมื่อนำไปหารได้ 50 แล้วมันจะต้องลงตัวใช่ไหมครับนำไปหาร 50 ลงตัวเนาะจำนวนเต็มนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าจำนวนเต็มนี่ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าจำนวนเต็มแสดงว่าเป็นได้ทั้งจำนวนเต็มบวกแล้วก็จำนวนเต็มลบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็ต้องคิดทั้งจำนวนเต็มบวกและเต็มลบที่สามารถนำไปหาร 50 แล้วลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะได้ว่าเซต E ของครูนะครับ ก็จะต้องมีค่าเป็นได้ทั้งค่าบวกและค่าลบจำนวนแรกที่น่าจะหาร 50 ลงตัวได้ก็คืออะไรครับ ก็คือทั้งบวกแล้วก็ลบ1นั่นเองครูขอเขียนแบบนี้แล้วกันนะครับ จริงๆเราจะเขียน 1 แล้วก็ลบ1แยกกันก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เพื่อความสะดวกนะ ต่อไปนะครับ ตัวที่จำนวนที่หาร 50 ลงตัวต่อไปก็คือบวกลบ2แน่นอนนะครับ ที่สามารถทำได้ มีจำนวนไหนครับ ก็ลองคิดดูนะครับ ก็จะเป็นบวกลบแล้วครับ บวกลบ5นะครับ ไปเลยเนาะแล้วก็บวกลบอะไรครับที่หาร50ลงตัว นะครับจำนวนเต็มนะครับก็คือบวกลบ10นะครับตัวถัดไปน่าจะเป็นอะไรครับตัวถัดไปก็น่าจะเป็นบวกหรือลบ25โอเคไหมครับ ตัวถัดไปล่ะนะครับตัวน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเนาะที่สามารถ หาร50ลงตัวนะครับก็คือตัวมันเองก็คือบวกลบ50โอเคนะพอเราได้สมาชิกครบแล้วแล้วก็ใส่ปีกาปิดเข้าไปนะครับนี่ก็คือเซต E ของเรา ต่อไปเหลือสุดท้ายแล้วครับ ข้อสุดท้ายก็คือเซตอะไรครับเซต F นะครับ F เนาะเขียน F ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูครับ F เขาให้ทำอะไรครับ F บอกว่า F เป็นเซตของจำนวนเฉพาะนะครับ จำนวนเฉพาะบวกด้วยนะที่น้อยกว่า50แล้วก็ต้องลงท้ายด้วย7โจทย์บอกชัดเจนนะครับต้องเป็นจำนวนเฉพาะบวกที่น้อยกว่า50แล้วก็ต้องลงท้ายด้วย7นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเขียนเลยแล้วกันนะครับ จำนวนเฉพาะตัวแรกนะครับที่ลงท้ายด้วย7ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือเลข7นั่นเองนะครับโอเคไหม7นะ ตัวถัดไปที่ลงท้ายด้วย7ก็น่าจะเป็น10เท่าไหร่ครับเป็น17เนาะที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับตัวถัดไป27ได้ไหม27ไม่ได้นะครับ27ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะตัวถัดไปน่าจะเป็น37นะครับแล้วก็มีอีกไหมครับ ก็จะเป็น40เท่าไหร่47 47ใช่จำนวนเฉพาะไหม ใช่นะครับก็ถ้าใช่ก็เติมลงไป ก็จะเห็นว่าเราจะสามารถเติมได้แค่นี้นะครับเพราะเราต้องการจำนวนเฉพาะบวกที่น้อยกว่า50แค่นั้นนะครับเราก็เลยต้องการแค่นี้เพราะฉะนั้นสมาชิกของ F ก็จะเขียนแค่นี้นั่นเอง ก็จบสำหรับตัวอย่างการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะครับในตัวอย่างที่1แล้วนะครับ สวัสดีครับ